ยืดตัวขึ้นเขมวท้อง สูดลมเบาๆเข้าไป กลั้นไว้ ปล่อยปล่อยปล่อยออก ยืดตัวขึ้นเขมวท้อง กลั้นลมไว้สักพัก ปล่อยปล่อยปล่อย ทำอย่างนี้นะคะ ทำวนไปวนมาเลยค่ะ สร้างจิตให้ตื่น สร้างสติให้กลับมาอยู่ในกาย นะ จิตเข้ามาอยู่ในร่างกายนะคะ กายในกายที่พระพุทธองค์ประทานให้คู่แรกในสติปัฏฐานสี่ ก็ต้องอาศัยกายตัวนี้แหละ กายหยาบนี่นะคะ กายหยาบ กายละเอียดคือลมหายใจนะ คู่กันนะ กายในกาย กายละเอียดเข้าไปอยู่ในกายหยาบ เห็นความไม่เที่ยง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะลมนี่นะ เดี๋ยววิ่งเข้าเดี๋ยววิ่งออกที่รูจมูก ที่จริงลมมันวิ่งทุกรูขุมขนเลยนะ เวลาเราจิตสติแน่วแน่ตั้งมั่นเนี่ยเราจะเห็นเลยนะ ลมเนี่ยวิ่งในรูขุมขน วิ่งเข้าวิ่งออกนะมันเย็นซ่าซ่าซ่าเลย เหมือนเราเอาน้ำราดหัวเนี่ยเปิดฝักบัวนะราดลงศีรษะเนี่ย นะเปิดเบาๆเนี่ยแล้วเราเอาจิตและสติเข้าสู่ภายในนะ เวลาเราปฏิบัตินะลมเข้ามันเป็นอย่างนั้นแหละนะคะ เย็นซ่าวิ่งลงไปถึงปลายเท้าเลย นะแต่ลมหายใจเนี่ยจิตและสติเราก็ ดึงจากปลายเท้านะคะ ดึงความสนใจจากปลายเท้าเคลื่อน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 ถึงกลางกระหม่อม นะถ้าเราจะฝึกอานาปานสตินะฝึกขณะที่เราลองเปิด ฝักบัวใส่ศีรษะได้เลย วิปัสสนาเลยนะตรงนั้นอานาปานสติและวิปัสสนาไปพร้อมกันเลย เปิดฝักบัวใส่กลางกระหม่อมอย่าไฟน้ำแรงนะคะมันเสียงดังแล้วก็ น้ำมันกระเทือนร่างกายมันจะทำให้เราไม่เห็นลมแล้วก็ไม่เห็นเวทนา ไม่เห็นความรู้สึก เปิดน้ำฝักบัวอ่อนๆนะคะอ่อนๆ นะคะ จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้ถ้าแข็งแรงก็ยืนถ้ามีที่เกาะก็เกาะไว้ นะเวลาน้ำไหลลงตั้งแต่ศีรษะถึงเคลื่อนลงไปถึงปลายนิ้วเท้านี่เราจะเห็นเลยนะ ฝึกจิตและสติวิ่งจากบนนะคะลงล่างวิ่งจากบนลงล่างก่อนพอมันชำนาญเสร็จแล้วนะคะจากบนลงล่างจากบนลงล่างจากนั้นเรากลับจิตและสติที่เข้มแข็งแล้วนะวิ่งจากล่างขึ้นบนเลยเคลื่อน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 ขึ้นข้างบนเลยนะคะ สลับกันเลยนี่จากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนอันนี้เป็นการฝึกจิตและสติเป็นการกวาดความรู้สึกนะ เป็นการคลีนขยะในร่างกายในจิตใจพร้อมๆกันเลย สมถะและวิปัสสนาไปพร้อมกันเลยเนี่ยนะลักษณะอย่างนี้แหละ เวลาปฏิบัติอย่างนี้นะ ลองดูนะลูกๆทั้งหลายเปิดฝักบัวใส่กลางศีรษะกลางกระหม่อมนะคะให้ไหลเบาๆลินๆไม่ต้องเยอะ นะเป็นน้ำที่ไหลน้อยๆหน่อย เรายืนเกาะอะไรหรือว่านั่งเก้าอี้ก็ได้นะคะนั่งเก้าอี้ให้น้ำมันไหลลงมาเพื่อที่จะฝึกวิ่งเดินสติกวาดสติกวาดความรู้สึก จากกลางกระหม่อมนะคะลงสู่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้า จากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าถึงกลางกระหม่อม <laughs> สัญญาแม่นี่เดี๋ยวดับดับมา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 ดับดับ เวลาเราฝึกอย่างนี้นะ มันเป็นการทำให้สัญญาเก่าๆที่มันทำให้เราทุกข์ ที่เราให้เรา อึดอัดขัดเคืองมันหายไปมันหมดไปนะ memory เลยว่าง มันจึงไม่ค่อยมีอะไรเวลาพูดไปพูดมาบางทีน้ำอยู่ในสุญญตาความว่างเนี่ยนะแม่นึกคำพูดไม่ออกก็มีเป็นอย่างนี้นะ เวลานึกอะไรขึ้นมาต้องรีบพูดออกมา <laughs> อย่างนี้แหละ นะก็ต้องนึกถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเรื่องเดียวนะคะพูดเรื่องลมหายใจเราจะไปพูดเรื่องอื่นก็ไม่ได้ มันก็ต้องพูดเรื่องลมหายใจนี่แหละเพราะไม่งั้นมันจะพูดไม่ออก <laughs> พูดความรู้สึกก็ต้องพูดความรู้สึกพูดเวทนานี่แหละ มันก็เวียนไปวนมาตรงนี้นะ ถ้ามันพูดหลายเรื่องแล้วไม่ได้มันไม่จำมันไม่ขึ้นมา <laughs> เนี่ยให้ลูกๆฝึกนะฝึกให้เป็นสภาวะนี้แหละ เราสัญญากับลมหายใจแล้วเนี่ย มันไม่ทุกข์ สัญญากับลมหายใจแล้วไม่ทุกข์นะความทุกข์มันหายไปมันเหลือแต่ความอิสระของจิต มันไม่ใช่ความสุขนะแต่เป็นความอิสระของจิตความตื่นรู้เบิกบานความมีชีวิตชีวา คิดอะไรขึ้นมามันก็มีความอิสระของจิตนะมันเบิกบานนะ จะคิดเรื่องบุคคลมันก็เบิกบานคิดเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์ ถึงแม้จะคิดเรื่องที่มัน สิ่งที่มันไม่ดีอดีตน่ะมันก็ไม่ทุกข์นะ มันก็ยังเบิกบานอยู่ดี จะคิดเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องอะไรของใครยังไงนะมันไม่มีความทุกข์เลย แม่เห็นจิตตัวเองเป็นอย่างนี้จริงๆ ต้องขอบคุณตนเองนะที่เป็นอย่างเงี้ย แทนที่เราจะทุกข์อย่างเงี้ยนะไม่ทุกข์เลยนะ ไอ้ทางนอกนี่มันไม่สำคัญหรอกใครจะมาเหวี่ยงอะไรใส่เนี่ยมันก็เหวี่ยงใส่ทุกวันแหละ คนที่ทำชั่วมันก็ทำอยู่ คนที่คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วมันก็ทำอยู่เราไม่ใช่ ไม่ใส่ใจนะคะอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดเรื่องเราอยากพูดอะไรก็พูดไป <laughs> ไม่มีประโยชน์เรามาทำของเรานี่แหละพาลูกปฏิบัตินี่แหละ ค่ะวันนี้แม่จะ ตอบคำถามลูกถามมาและเรื่อง การกินนะคะแม่ บอกว่าแม่อธิบายเรื่องการกินให้หนู ทราบหน่อยหนูสับสนว่างี้หนูเริ่มมารักษาศีลแปด บางรูปบางนามบอกลูกกำลังจะไปอินเดีย นะ จะไปอินเดียไปรักษาศีลอยู่ที่โน่นว่างี้นะ เข้าพรรษานี่ไปไม่แล้วถ้าจะไปแล้วล่ะ <laughs> บางคนก็จะรักษาศีลอยู่ที่บ้านเรื่องการกินว่างี้นะ ไม่ยากเลยตั้งใจฟังให้ดี ศีลแปดนะที่เพิ่มขึ้นมาจากศีลห้าศีลห้าเป็นคำสั่ง จำไว้ ศีลห้าเป็นคำสั่งเป็นกฎหมายใครทำผิดย่อมได้รับโทษ เพิ่มมาอีก3ข้อเป็นข้อวัดปฏิบัติเป็นวินัยเท่านั้นเอง แต่ถ้าเธอลูกๆทั้งหลายจะรักษาศีลสมบูรณ์คือศีลห้าเป็นคำสั่ง ใครทำผิดได้รับโทษทันทีเลยอย่างข้อหนึ่งเนี่ย ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราไปฆ่าใครสักคนเนี่ยมีโทษไหมแม้แต่ฆ่าสัตว์เนี่ย โทษคือทำให้เราทุกข์นะ เป็นบาปในใจเลยนะไปฆ่าสัตว์เป็นรังแกหรือเบียดเบียนสัตว์เบียดเบียนคนแบบไหนก็แล้วแต่ ด้วยมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม ทุกข้อแหละเป็นคำสั่งหมดเลยของพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นคำสั่ง ใจของเราสั่งไม่ใช่อื่นๆสั่ง เราทำผิดใจของเราก็รู้แล้วว่าเราทำผิดมันก็จะทุกข์เลย แล้วก็กฎหมายคือเวลาฆ่าคนเนี่ยกฎหมายมันไม่ทิ้งแน่นอนมันไม่ให้เราลอยนวลแน่นอนเว้นแต่ผู้มีอำนาจ กฎหมายเอื้อมไม่ถึง แต่พวกเราคนธรรมดาอย่างเงี้ยกฎหมายจัดการแน่นอนเข้าคุกไม่งั้นก็ ปรับ นะคะไม่เข้าคุกก็ปรับนั่นแหละ ฉะนั้นศีลคือคำสั่งศีลห้ารักษาศีลห้าไว้สมบูรณ์ที่สุด ศีลแปดเป็นพระธรรมและวินัยเท่านั้นเองเป็นข้อวัดปฏิบัติให้นักบวชที่เริ่มเข้ามาฝึกหัดขัดเกลานะคะที่จะเจริญภาวนานะเป็นศีลแปดศีลแปดก็คือเพิ่มหนึ่งไม่กินข้าวตอนเย็น นะสองไม่ทาอะไรที่ให้มัน หน้าแดง ปากแดงอะไรมันจะทำให้ <laughs> มันไม่ใช่นะคะนักบวชมาปากแดงแก้มแดงมาใส่น้ำหอมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทุกคนเขาไม่ได้ใส่กันนั่งปฏิบัติในศูนย์เนี่ยใครลองทางปากแดงแก้มแดงทุกคนจะ ผิดปกติเลยสัตว์ประหลาดเลย นะแล้วก็นอนที่นอนสูงเนี่ยมันเรื่องเล็กเลยนะจิ๊บจ้อยเลยนะ ไปนอนทำไมฟูกล่ะปฏิบัติธรรมแล้วก็นอนที่นอนธรรมดานี่แหละบางๆนี่แหละ นะเป็นนอนเบาะเล็กๆนี่แหละ พวกแม่ก็เป็นเตียงพับได้ค่ะเตียงเนี่ยที่ลูกซื้อให้ นี่แหละ ไม่ยากเลยนะคะ3ข้อของศีลแปดไม่ยากเลยแต่ลูก ทุกข์ใจเรื่องกินนั่นเองเรื่องกินฟังให้ดีเรื่องกินพระพุทธองค์ไม่ได้ห้ามเรื่องกินนะ เรื่องกินเรื่องรับประทานเรื่องขบเรื่องฉันทั้งหลายไม่ได้ห้าม หิวต้องกินป่วยต้องกินต้องรักษาด้วยอาหารแต่ต้องกินแบบมีสติ กินยังไงอ่ะ เราเอาของที่มันแสลงเข้าไปไหม เอาแอลกอฮอล์เข้าไปไหมไปกินของดิบของดองของอะไรไหมไปกินเนื้อสัตว์ไหมนี่แหละของกินที่ มันยามวิกาลนี่แหละที่ห้ามเนี่ยยามวิกาลเดือนมื้อเช้ามื้อเพลเนี่ยก็อะไรก็ได้ จะเป็นอาหารมังสวิรัติอาหารเจหรืออาหารธรรมดาก็ได้ไม่ห้าม เช้าและกลางวัน ท่านห้ามตอนเย็นคือหลังเที่ยงไปเพราะว่าเวลาไปกินอาหารพวกแอลกอฮอล์เนื้อสัตว์ของแสลงทั้งหลายมันร่างกายเราจะป่วยมันจะปฏิบัติไม่ได้ได้ยินหรือยังลูก พระพุทธองค์ไม่ได้ห้ามนะถ้าเราป่วยเนี่ยเราต้องกินก็ต้องกินนะ มียาเนี่ยมื้อเย็นเนี่ยต้องกินนะกินผลไม้กินอะไรสลัดไปกินอะไรอ่อนๆไป ไม่ต้องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นแกงอ่อมเป็นลาบเป็นลู่อย่างเงี้ยอันนี้ตัดไปเลย <laughs> ไม่ถูกนะคะนักบวชจะมากินอย่างนั้นมื้อเย็นไม่ได้แต่มื้อเช้ามื้อเพลก็เรื่องของคุณไปอย่างเงี้ยใครอยากจะกินแบบนั้นก็เอาอยากจะกินลาบกินลู่มื้อเช้ามื้อเพลเนี่ยนะ แต่มื้อเย็นขอนะคะพระพุทธองค์ขอ อย่ามาเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตเป็นแกงเป็นต้มเป็นผัดเป็นชาเป็นเรื่องราวเป็นลาบเป็นลู่เป็นอะไรไม่เอาอย่างเงี้ยไม่ให้ทำอย่างนี้เท่านั้นเอง แต่กินพืชกินผักกินผลไม้กินไปเลย กินเป็นขี้ลานะเภสัชนะ กินน้ำปานะนะ ท่านห้ามบอกว่าไม่ต้องเป็นผลไม้ใหญ่ๆอย่างมะพร้าวนี่มันยาก <laughs> มันปอกยาก มันกินยากทุเรียนเงี้ยทุเรียนเนี่ย ปอกยาก นะลูกอะไรที่มันปอกยากๆมีน้ำอะไรโตๆใหญ่ๆมันเป็นเรื่องเป็นราวทำให้เป็นภาระในการปฏิบัติ มันยุ่งยากในการ ปอกเอามากินเอามารับประทานเอามาขบมาฉัน ท่านให้กินผลหมากรากไม้ลูกเล็กๆที่กินง่ายบางลูกก็ไม่ต้องปอกอย่างเช่น มะยมอย่างนี้นะคะมะยมอย่างเงี้ย ลูกผลไม้เล็กๆนะมะปราง มะเฟืองมะไฟอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะมะกรูดมะนาวได้หมดเลยมะพร้าวส้มโอนี่ไม่ได้มันกินยากเท่านั้นเอง ท่านมีปัญญาให้เรานะไม่ให้เราวุ่นวายไม่ให้เรายุ่งยากนะเห็นไหม ไม่ให้ทุเรียนอย่างเงี้ยมันยากมากเลยนะถึงแม้จะมีต้นอยู่ที่เราปฏิบัติอยู่นั่นนะมีต้นทุเรียนอยู่เราก็กินไม่ได้มันยาก เอาไว้กินตอนเช้าและตอนเพลแล้วกัน <laughs> นี่แหละกินได้เลยลูกเอ๋ยถ้าลูกป่วยต้องกินยาก็กินอะไรที่มันรองท้องเช่นกล้วยน้ำว้าสุก นะกินผลไม้นะคะเล็กๆน้อยๆที่กินง่ายน้ำปานะ น้ำขิงน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำ นะธัญพืชกินได้เลยไม่ผิดใดๆทั้งสิ้นนะน้ำเม็ดถั่วเม็ดงาอะไรกินได้ บางคนมาตั้งกฎตั้งเกณฑ์ชนิดที่ ตนเองเดือดร้อนป่วยเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคนี้ก็คือคนโง่นะคะนะคนโง่ มาสร้างกฎสร้างเกณฑ์ให้เป็นเรื่องเป็นราวให้มันดูดี เหมือนพระเทวทัตนั่นแหละ นะสร้างภาพให้ตนเองมันมีตั้งแต่พุทธกาลแล้วล่ะสมัยนี้ก็ยังตามกันมานะ ลูกศิษย์เทวทัตมีเยอะ มันมาตั้งกฎตั้งเกณฑ์เรื่องกินเรื่องนอนนี่เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องขี้เรื่องเยี่ยวไปหมดเลย เรื่องเหล่านี้พระพุทธองค์ไม่ได้ห้ามเอาร่างกายเราว่า เอาคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมันก็อนุญาตเลย นะกินพืชผักผลไม้ที่หาง่ายๆแถวนั้นที่ปรุงง่ายๆแถวนั้น ไม่ต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โต มะพร้าวส้มโอทุเรียนอะไรพวกนี้ไม่ต้องอย่างนี้แหละมันเรื่องละยาวใหญ่ นี่นะเข้าใจแล้วนะลูกนะที่หล่าถามแม่มา ธัญพืชเอามาชงดื่มชงกินเลยเดี๋ยวนี้นะมันง่าย ลูกๆส่งมาให้แม่นะธัญพืชนะ พวกลูกน้ำลูกเดือย นะคะน้ำถั่วเหลืองถั่วเขียว นะแม่ก็ยังมีอะไรนะ ขมิ้นเนี่ยขมิ้นชัน อบเชยอย่างนี้นะคะ ชงรวมๆกันเลยลูกบีบมะนาวสักแก๊กกินได้จบเลย อาหารย่อยง่ายอาหารมีประโยชน์เลยพวกแม่อยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะ ตอนเช้าก็ชงนะคะชงรวมๆกัน ดื่มไปแล้ว นะแม่ชีปุ๋ยก็เตรียมอาหารเพลไว้นะคะถ้าไม่มีแขกมานะในบ้านก็จะมีมื้อเดียวคือเพล นะมื้อเดียวคือเพล เป็นอาหารที่เป็น ผัดเป็นแกงเป็นต้มอะไรเนี่ยมื้อเพลมีใช่มื้อเพลตอนเย็นแล้วก็เป็นน้ำปานะเครื่องดื่มเครื่องชงที่ลูกส่งมาให้นั่นแหละ เอารวมๆกันชงรวมๆกันแล้วก็บีบมะนาวใส่ก็ทานได้เลยนะคะ นะน้ำที่ลูกๆส่งมาน้ำดอยคำอย่างเงี้ยนะน้องเรส่งมาพวกเราก็เอามาอุ่นนะคะเอาอุ่นให้ร้อนๆนะคะ อาจจะปรุงใส่มะนาวอะไรเข้าไปก็ดื่มง่ายเลยนะคะ เครื่องดื่มเครื่องชงที่เป็นผงเนี่ยง่ายมาก มันไม่เสียนะคะเก็บไว้นานได้ ลูกส่งกาแฟมาให้นะแม่สุกรีนะส่งผงแอมเวย์นะ ผงดื่มแอมเวย์เลยนะมาให้แม่เนี่ยแม่ก็ชงดื่มเช้าเย็นนะ อันนี้ส่งยกให้ลูกหมดเลย ขอให้ลูกๆทั้งหลายสุขภาพดีนะ กินได้เลยลูกกินอะไรก็กินไปเหอะกินผักผลไม้ที่หาง่ายๆที่กินง่ายๆรักษาศีลแปดได้เลยนะคะไม่ต้องมาทาแป้งทาลิปปากแดงแล้ว ทาโลชั่นได้ทาแป้งเด็กได้ก่อนนอน นะก่อนนอนทาแป้งเด็กได้ทาโลชั่นได้ กลางวันยุงมียุงก็ทาโลชั่นได้ ที่นอนเนี่ยเราก็นอนที่นอนธรรมดานี่แหละแม่ก็นอนกับพื้นที่นอนธรรมดาบางทีก็มีเตียง นะช่วงสาวนีมาอยู่ที่ว่า ขาแพลงก็ให้นอนบนเตียง นะเราก็ให้นอนเตียงนะเราความตัวตนของเรานี่เราสลัดคืนหมดแล้ว แล้วลูกป่วยมาเราก็ให้นอนบนเตียงเพื่อความสะดวกในการเดินเหินในการลุกนอน นะพวกแม่กับแม่ชีปุ๋ยก็นอนพื้นอย่างนั้นนอนด้วยกันนี่แหละ เราเป็นคนธรรมดาไปละไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ นี่นะพวกเราทำตัวอย่างนี้นะลูกๆทั้งหลาย มันจึงอยู่กันได้นะคะไม่มีชนชั้นวรรณะอะไรเลย ไม่มีตัวไม่มีตนกินอะไรกินด้วยกัน นะ กินด้วยกัน มีอะไรก็กินด้วยกันไม่มีแล้วก็อดด้วยกันอย่างนี้แหละไม่เป็นไรลูกส่งอะไรมาก็กินอันนั้น นะลูกๆส่งปลาหมึกปลาอะไรมานะคะน้องอาร์มส่งปลาหมึกมานะ ทาโร่ก็สั่งทาโร่เป็นเส้นมาอย่างนี้นะลูกๆสั่งมาให้ อาหารทาโร่อาหารเม็ด แล้วก็อยู่อย่างนี้แหละนะอยู่แบบสมถะไม่ได้ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม เวลาแม่พูดอย่างนี้คนที่มาอยู่ด้วยหาเกรงใจอย่างนี้ก็มีนะบอกว่าแม่ประหยัด ไม่อยากอยู่ด้วยแม่ประหยัดโอ้จะไปฟุ้งเฟ้อทำไมอ่ะ ลูกเห็นนิสัยแม่หรือยัง แม่ก็พูดตามความเป็นจริงไม่ได้เสแสร้ง ฉะนั้นใครมาอยู่กับแม่แม่จะพาปฏิบัติเลยพาเข้าคอร์สเลยนะคะ ไม่ต้องมาเกรงใจว่าแม่ประหยัดไม่อยากมารบกวนไม่ต้อง อย่างนี้เขาเรียกว่า มัน กันนะคะกัน มันไม่มีปัญญานะเขาเรียกไม่มีปัญญานะคะทำให้ป้องไม่ให้เราได้ปฏิบัติ เอาความคิดเล็กคิดน้อยนี่มาป้องไม่ให้ได้ปฏิบัตินะมันเป็นกิเลสชนิดหนึ่งนะ มันอ้างนะ ถ้าอยู่กับแม่นี่ไม่ได้ไปไหนไงมันอยู่ไกลตลาดด้วย นะอยู่ไกล ทางซุปเปอร์ด้วยนะคะอยู่ในซอยเล็กๆสงบสงัดสัปปายะนะคะ ไม่มีเสียงอะไรมารบกวนบางคนนี่อาจจะชอบ ไปโน่นโน่นนี่นี่แล้วก็อยู่นานไม่ได้ก็เป็นไปได้นะคะอย่างแม่กับแม่ชีปุ๋ยนี่ไม่มีปัญหา นะไม่มีปัญหา เราจิตนิ่งแล้วนะคะจิตนิ่งแล้วนะใครจะเอาแบบนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ อยู่ตรงนี้นะจิตนิ่งสงบ แต่ชาวโลกชอบมาโยนอะไรใส่ในที่แม่พูดนั่นแหละ นะชาวโลกหรือปุถุชนมาโยนโน่นโยนนี่ใส่เนี่ยพอแม่พูดอย่างนี้บางคนโกรธแม่นะ มีนะ กิเลสตัวเองยังไม่หมดเนี่ยมาโกรธเราอย่างเงี้ยเราพูดอย่างเงี้ยเราไม่ได้ว่าให้ใครเลย นะมาโกรธแม่อย่างเงี้ยโอ้โห มา ด่าแม่เป็นหน้า A4 เลยนะ <laughs> พิมพ์ด่าแม่เลยเป็นนักบวชพูดอย่างนี้ทำไมวะอย่างนี้นะแม่พูดว่า ชาวโลกหรือปุถุชนมันชอบมาโยนขี้ให้เราอย่างนี้นะแม่พูดอย่างนี้ก็พูดความจริงไง เดี๋ยวจะมาติว่าเราไม่พัฒนาเราไม่ถางหญ้าเราไม่ฟันต้นไม้อะไรสารพัดไม่ทาสีบ้านมาว่าให้แม่อย่างนี้นะ แม่ก็บอกโอ้ยอยู่ดีๆปุถุชนก็มาโยนขี้ให้เราอย่างเงี้ยโกรธ นะนี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆไปโดนใจดำแทงกิเลส เพราะแม่มาพูดอย่างนี้โกรธแม่เลยด่าแม่มาเป็นหน้ายาวเลย <laughs> แม่ก็ไม่เห็นโกรธเลยนะแม่ก็เห็นเป็นข้อความธรรมดาไปเลยผ่านตามาก็ผ่านตาออกไปเสียงเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา นะเป็นภาพเป็นรูปอะไรผ่านตาก็ออกไปแล้วหายไปแล้วไม่ได้เข้าไปในความรู้สึกภายใน เรื่องโลภโกรธหลงนี้ไม่มีในภายในแม่เลยหมดไปแล้วอิสระ ไม่ต้องเป็นอะไรเลยแม่เป็นแม่ธรรมดานะลูกนะ ค่ะกินได้เลยลูกปฏิบัติธรรมรักษาศีลแปดง่ายมากเลยมาเลยใครอยากมาอยู่กับแม่ก็มา จะไปอินเดียหรือจะไปประพฤติปฏิบัติในคอร์สของอาจารย์โกเอนกายิ่งดีเลยนะ คอร์สอาจารย์โกเอนกาเนี่ย ศิษย์ใหม่เนี่ยอาจารย์อนุญาตให้รักษาศีลห้าอยู่นะศิษย์ใหม่นะ กินรักษาศีลห้าเลย ไม่อดแต่ถ้า คอร์สที่สองแล้วเนี่ยเริ่มรักษาศีลแปด ศีลแปดก็ยังมี น้ำปานะให้กินเลือกได้กินได้ตามสบายเลยเห็นไหมยังมีสลัดผักผลไม้สำหรับคนกินยาอย่างเงี้ยเห็นไหม คอร์สของอาจารย์โกเอนก้านี่นะ เรื่องกินนี่สะดวกสัปปายะมาก perfect เลยล่ะลูกเอ๋ย ไม่ต้องกลัวไปเข้าคอร์สอาจารย์โกเอนก้าถึงแม้จะได้ชื่อว่ารักษาศีลแปดแต่ศีลแปดแบบ คนเราธรรมดาได้อยู่แบบสบายเลยนะคะไม่มีทุกเรื่องกินเรื่องนอนเลยแต่จะไปทุกข์เอาตอนนั่งแล้วเห็นเวทนาเห็นความเจ็บปวดนี่เอง จะทุกข์ตอนนั้นแหละนะคะจะเห็นทุกข์ตอนนั่งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงจะเห็นความเจ็บปวดถ้าใครสู้ตรงนี้ได้ผ่านได้โอเคเลยเรื่องกินเรื่องนอนสบายห้องส่วนตัว ห้องน้ำส่วนตัวสงบสัปปายะของใช้ครบครันนะคะของใช้รวมๆนี่นะแต่ส่วนตัวต้องเตรียมไปเสื้อผ้ายารักษาโรคยาสีฟันสบู่ของเราเตรียมไปเองเลยนะทิชชู่เตรียมไปเองนะคะเพราะว่าทุกชั่วโมงนี่มีระฆังให้มาเข้าห้องน้ำมาจิบน้ำ นะเคาะออก5 นาทีอีก5 นาทีก็เคาะให้เข้านั่งทั้งวันนั่นแหละทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเอามา เข้าห้องน้ำมาจิบน้ำนะทุกชั่วโมงเขาจะมีระฆัง นะดังละดังแล้วก็ให้เราลุกมารีแลกซ์มาจิบน้ำมาเข้าห้องน้ำ แล้วก็มีระฆังเคาะให้เข้าอีก นะอย่างนั้นแหละมีความสุขมากปฏิบัติในคอร์สของอาจารย์โกเอนกามีความสุขที่สุดสงบสัปปายะ ทั้งห้าเลยนะลูกๆทั้งหลายใครที่ยังไม่เคยปฏิบัติ เข้าไปแล้วนี่จะรู้เลย แม่ยังไม่รู้จักอานาปานสติเลยนะเข้าคอร์สแรกน่ะไม่รู้จักนะเป็นยังไงไม่เคยฝึกมาปฏิบัติ แต่ไปวัดมาทั้งชีวิต ตั้งแต่รู้ความไปวัดกับคุณย่ามาตั้งแต่เด็กๆเลย จนถึงปี54น่ะแม่ยังไม่รู้อานาปานสติวิปัสสนา ปี55แม่มาเข้าคอร์สนะรู้จักอานาปานสติและวิปัสสนาตรงนั้นเอง กิเลสแม่ดับนะความโกรธดับไปครึ่งหนึ่งหรือ 50% แล้วโอ้ กลับออกมานี่ไม่โกรธใครเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าปฏิฆะขัดเคืองข้างในอาจจะมีอยู่ยังไม่หมดนะข้อแรก เราก็พาตัวเองเข้าสิทีนี้มันก็หมดไปหมดไปหมดไปความโกรธหมดความโลภหมดความหลงหมดเลยอิสระเลยทีนี้ มันจะเห็นอะไรมากมายในคอร์สนะ เห็น option เห็นฟังก์ชันอะไรที่เราไม่เคยเจอในชีวิต นะในประจำวันแล้วก็อยู่ในวัดก็ไม่มีอย่างนั้นเพราะไม่ได้ทำจริงจัง เพราะไม่สัปปายะเพราะบุคคลอยู่ในวัดในสำนัก หลาย หลายพ่อหลายแม่แล้วก็มันปฏิบัติไม่ถูกไม่ต้องไง ไม่มีครูบาอาจารย์ที่ถูกต้องมันก็เลยมีกิเลสใส่กันโยนใส่กันโยนใส่กัน พระชียังวางมวยกันก็มีนะที่แม่ไปอยู่มาเนี่ย หลายที่นะ พระกับชีที่เขาไม่รักษาจิตใจตัวเองเนี่ยวางมวยกันก็มี <laughs> แม่เจอหมดเลย <laughs> เห็นแล้วแม่ถอยถอยถอยหมดเลย มาอยู่ตรงนี้สงบสัปปายะดีที่สุดค่ะสำหรับแม่ในชีวิตนี้ตรงนี้ดีที่สุด นะ ขอบคุณนะคะเจ้าของบ้านเจ้าของวัดเจ้าของ สำนักพ่อแม่ของเขาปู่ย่าตายายสามเณรีพา ตอนนี้สามเณรีพาท่านมาจำวัดอธิษฐานพรรษาอยู่ที่ ธุดงคสถานมหาวันอำเภอเกาะคานะคะที่ลำปางนี่แหละ อยู่กับภิกษุณี เชเวเนี่ยนะภิกษุณีเชเวท่านออกคลิป พระไตรปิฎกท่านเรียนท่านสอนอภิธรรมนะออกอากาศด้วยนะ ภิกษุณีเจ้าของสถานที่นะผู้รักษาการเจ้าอาวาสนี่นะ เป็นเด็กอยู่เลยหน้าตาเด็กๆน่ารักมากนะคะน่าเคารพเลื่อมใสมากน่าเคารพ แม่ไปกราบด้วยความเต็มอกเต็มใจเลยทั้งภิกษุณี3รูปแล้วก็สามเณรี1รูปนะคะที่แม่ไปกราบวันก่อนสามเณรีพาเจ้าของอาสมที่แม่อยู่นี่แหละ สง่างามมากเพิ่งเจอกันตรงนั้นแหละ ผู้หญิงเรานะ ถึงตรงจุดนี้นี่แม่กราบด้วยความเต็มอกเต็มใจเลยเห็นไหม ท่านพูดพระอภิธรรมนะออกอากาศนะคะทุกวันอังคารและวันพระ พวกเราตามได้เลยว่า ธรรมะจากวัดป่า นะธรรมะจากวัดป่ามหาวันนะมหาวันคือเจ้าของโปรไฟล์นะเจ้าของคลิปนะคะเจ้าของลิงก์ ไปเสิร์ชดูได้เลยนะลูกนะ ใครที่เรียนพระอภิธรรมอยู่หรือศึกษาพระไตรปิฎกนะไปฟังท่านได้ท่านพูดชัดเจน หน้าตาเหมือนเด็กๆเลยนะคะ เนี่ยเด็กเลยแต่อายุก็ประมาณ30กว่านี่แหละ น่ารัก พ่อท่านมีที่นะคะพ่อท่านก็เลยยกที่ถวายแล้วก็สร้างที่สร้างอะไรนู่นนู่นนี่นี่ให้นะคะสัปปายะมากแม่ไปมาแล้วค่ะ ก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะในการรักษาศีลแปดเรื่องกินง่ายมาก นะคะเป็นแค่วินัยนะคะวินัยและข้อวัดปฏิบัติไม่เบียดเป็นบาป กินข้าวเย็นหรือกินอะไรเย็นๆกับยากับอะไรเป็นขี้นาละ <laughs> เป็นขี้ลานะเภสัชลิ้นพันกันนิสัยแม่คือพูดไว ถ้าไม่พูดไวมันจะลืม <laughs> สัญญามันดับ ให้ทานเป็นขีลานเภสัชอย่าไปกินแบบมุมมามกินจุกินให้หมดกินพุงกลางแล้วหลับไม่ปฏิบัติไม่ได้อันนั้นพระพุทธเจ้าห้ามกินแล้วป่วยก็อย่ากิน กินแล้ว ง่วงนอนปฏิบัติไม่ได้ก็อย่ากิน กินแล้วมึนกินแล้วเมาก็อย่ากินกินแล้วเป็นพิษก็อย่ากินแต่กินแล้วสุขภาพดีปฏิบัติทำได้จงกินค่ะ ขอให้ลูกทั้งหลายจงสำเร็จนะจงปฏิบัติศีลแปดได้อย่างมีความสุขนะคะ มีความสุขกับศีลแปดเพราะเป็นข้อวัดปฏิบัติไม่เป็นบาป นะคะ ทำอะไรขึ้นมาในศีลแปดไม่เป็นบาปดังใดทั้งสิ้นนะคะขอให้ลูกมีความสุขในการ ภาวนาเข้าพรรษานี้นะคะ จนกว่าจะหมดลมหายใจค่ะบุญรักษา